แรง ครับ ซับแรงกระแทกได้ดีคาลิเปอร์เบรกสีแดง GR Sport ครับมีสัญลักษณ์ GR นะครับอยู่ที่ด้านใน โช้คอัพ monotube ส่วน coil spring นะครับเป็นสีแดง โช้คอัพด้านหลังครับสีแดง เป็นโช้คอัพ monotube ย้ายจากข้างในมาไว้ข้างนอกเพราะว่าฐานล้อกว้างแล้วนะครับ เหล็กกันกระแทกด้านท้าย สุดติ่งเลยรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นเมืองนอกครับไว้ลากของ ไว้เขาเรียกว่าลากจูง ส่วนในไทยนะครับก็เป็นเหล็กกันกระแทกดีๆเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆวัสพล มา วันนี้เรามาชม REVO GR Sport ในรุ่น ที่ไม่มี sport bar ครับในรุ่นนี้นะครับราคา จะถูกลงกว่ารุ่นที่มี sport bar ด้านหลังครับ 20,000 บาทนะ ถ้าใครนะครับอยากจะได้ sport bar นะครับ สั่งซื้อเพิ่มเติมได้ครับสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ ส่วนราคา เดี๋ยวผม จะแจ้งครับ ให้แฟนๆได้ชมได้ดูกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าราคา sport bar ถ้าสั่งแยกต่างหากราคาเท่าไหร่ มาโอเค สำหรับในรุ่น GR Sport ในรุ่นนี้ ผมว่า โคตรดุเลยนะครับ ดุเลยมองมุมไหนก็ดุ มองมุมหน้ามุมข้าง ยิ่งจอดอยู่บนถนนนะครับ บอกเลยว่าเต็มเลนถนนนะครับ ใหญ่มาก ใหญ่มากกว้างมาก กับพละกำลังเหลือๆนะครับ224 ม้า 550 นิวตันเมตรแรง ครับแรงเหลือๆสุดจัดในรุ่นนี้ กับ Hilux REVO GR Sport ส่วนในการดีไซน์ครับ กันชนด้านหน้าครับอยู่ข้างล่าง ตัวลิ้นกันชนนะครับ ถ้าในรุ่น GR Sport ครับมันจะเชิดขึ้นมานะครับ เพื่อ เขาเรียกว่า เวลานะครับ เวลาออกทริป เจอเนินชันๆนะครับหรือเจอโขดหินนะครับ มันจะไม่โดนกันชนหน้า เขาเลยออกแบบเพื่อให้รถมันลู่ลมแล้วก็ ขับ สปอร์ตมากยิ่งขึ้น เท่มาก มีกล้องรอบคันมี Toyota Safety Sense ครับครบคันกันเลยทีเดียวและก็ กระจังด้านหน้าดีไซน์เฉพาะ GR Sport เท่านั้น หล่อ เหลือๆเลย ไป พาไปดูไฟหน้าครับไฟหน้าเป็น โปรเจคเตอร์ bi-beam นะไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกัน ไฟเลี้ยว LED Daytime Running Light LED ไฟตัดหมอก LED พร้อมกับกรอบไฟตัดหมอก Piano Black แล้วก็เซ็นเซอร์พร้อมกับกล้องรอบคัน360องศา เท่มาก ดุดัน แน่นอนครับ ช่วงล่างมีการขยายฐานล้อนะครับให้กว้างขึ้น แล้วก็โช้คอัพนะครับ monotube เป็นโช้คอัพกระบอกเดียว ทำให้ขับแบบสปอร์ต หนึบ แรง ครับ ซับแรงกระแทกได้ดีครับสำหรับตัวช่วงล่าง หนึบรับแรงกระแทกได้ดี ล้อลอยครับขนาด 17 นิ้ว เฉพาะ GR นะครับยางเป็น all terrain นะครับเป็นยาง BF Goodrich สายลุยนะครับ จัดไปนะครับ แล้วก็ คาลิเปอร์นะครับเขาเรียกว่าคาลิเปอร์เบรกสีแดง GR Sport ครับมีสัญลักษณ์ GR นะครับอยู่ที่ด้านใน เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ คาลิเปอร์เบรกสีแดงก็ทั้ง4ล้อเลยนะครับ ส่วน โช้คอัพ monotube ส่วน coil spring นะครับเป็นสีแดง สุดจัดเลยรุ่นนี้บอกเลยว่า สะใจจริงๆ คิ้วซุ้มล้อเฉพาะ GR Sport เท่านั้นนะครับ กระจกข้างสีดำเงาครับพร้อมกล้อง 360 แล้วก็ไฟ beacon lamp นะครับ สัญลักษณ์ Hilux สีดำเงา ตัวโครงสร้างครับเป็นโครงสร้างนิรภัย GA ครับดูดซับแรงกระแทกจากกันชนด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างทำให้ผู้โดยสารปลอดภัย มือจับนะครับสีดำ Piano Black สีดำเงา แล้วก็บันไดข้างครับสีดำ เดี๋ยวพาเข้าไปชม ด้านในด้านข้างครับ เป็นแบบ soft นะครับเป็นหนังสังเคราะห์ตะเข็บด้ายสีเทา แล้วก็ลาย Kevlar ด้านบน มือเปิดโครเมียม แผงควบคุมสวิตช์ Piano Black ลำโพง พร้อมกับลำโพง tweeter ครับ แล้วก็ที่วางแก้ว คอนโซลตรงช่องแอร์ครับ Piano Black สีดำเงาด้านบน Piano Black แถบล่างแล้วก็ด้านบนครับเป็น Kevlar เบาะฝั่งผู้โดยสารนะครับ ปรับ manual นะครับสีดำ เป็นหนังกลับแล้วก็หนังสังเคราะห์อยู่ตรงด้านข้างพร้อมกับแถบตะเข็บด้ายสีเทา พร้อมหมอนพนักพิงครับสัญลักษณ์ GR belt สีแดง belt สีแดง เฉพาะ GR เท่านั้น ถังน้ำมันก็จุได้ 80 ลิตรครับ เป็นดีเซลนะครับ รองรับ B7 B7 Premium แล้วก็ B20 ช่วงล่างด้านหลังครับ ล้อ 18 นิ้ว ล้อหลังก็เป็นดิสเบรกพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกสีแดง ยาง BF Goodrich ครับ แล้วก็ ลืมบอกขนาดยาง 265 65 R17 นะครับ โช้คอัพด้านหลังครับ สีแดง เป็นโช้คอัพ monotube ย้ายจากข้างในมาไว้ข้างนอก เพราะว่าฐานล้อกว้างแล้วนะครับ เดี๋ยวมองมุม ด้านข้างมุมกว้าง โอ้ หล่อจริงๆ ใครที่ซื้อรุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นคนที่ชอบความแรงนะครับ ไม่เกี่ยวกับเงินนะครับ ชอบความแรง เพราะว่าคนที่ซื้อนะครับ รุ่นนี้บอกเลยว่า มีอันจะกินนะ โอเค ด้านท้ายนะครับ ไฟเบรกรุ่น3นะครับ LED แล้วก็กล้อง ด้านท้ายกล้องถอยพร้อมกล้อง 360 มีกุญแจ ล็อกฝาท้าย แล้วก็ตัวหนังสือนะครับ เป็นสีดำเงา พร้อมกับสัญลักษณ์ GR ด้านท้าย ไฟท้ายนะครับ LED นะครับ ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ นอกนั้นเป็น Full LED ทั้งหมดเลย กันชนท้ายสีดำเงานะครับ พร้อมกับ blind spot มุมซ้ายขวา เซ็นเซอร์ 4 จุด แล้วก็ ด้านท้ายนะครับ เหล็กกันกระแทกด้านท้าย สุดติ่งเลยรุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นเมืองนอกครับ ไว้ลากของ ไว้เขาเรียกว่าลากจูง ส่วนในไทยนะครับ ก็เป็นเหล็กกันกระแทกดีๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปใกล้นะครับ หรือว่าอย่าไปชนด้านท้ายเขาแล้วกันนะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้แข็งจริงๆครับ อย่าไปลอง เดี๋ยวพาก้มดูนะครับ ตรงโช้คอัพ ด้านหลังนะครับ โช้คอัพคายาบ้าครับ เป็นโช้คอัพ monotube สุดจัดเลยนะครับ ช่วงล่างยังเป็นแหนบอยู่นะครับ ยังเป็นแหนบ แต่ว่าบอกเลยว่าขับสปอร์ตสะใจมากๆนะครับ ใครที่ชอบความแรง ลุยได้เลยครับรุ่นนี้ แล้วก็นะครับเสากาดนะครับเป็น shark fin นะครับ เสากาด shark fin เสากาดครีบฉลาม เฉพาะในรุ่น GR รุ่นนี้ระบบนะครับบอกเลยว่าระบบจัดเต็มมาก ครับครบครัน ซื้อรุ่นนี้นะครับจบเลย อ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านใน บางคนก็เห็นด้านในแล้วแหละนะครับ ด้านข้างนะครับเป็น บุหนังครับ เป็นหนังสังเคราะห์แต่เก็บได้สีเทานะครับเป็นแบบ soft แล้วก็แถบบน Kevlar มือเปิด โครเมียมแผงควบคุมสวิตช์เป็น black แล้วก็ลำโพงครับให้มา2ตำแหน่ง ลำโพงด้านล่างแล้วก็ด้านบนเป็น tweeter แล้วก็ที่วางแก้ว เบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางครับด้านคนขับนะครับ แอร์แบ็กให้มา7ลูก7ตำแหน่ง belt สีแดง แป้นนะครับเบรกคันเร่งเป็นแบบสปอร์ต ให้มาเฉพาะในรุ่น GR เท่านั้น แผงคอนโซล ก็มีปุ่มสวิตช์ต่างๆนะครับ blind spot กล้องรอบคันปุ่ม PDF เซ็นเซอร์รอบคัน ฝากระโปรงหน้าฝาถังน้ำมัน แล้วก็ปุ่ม Push Start ที่วางแก้ว อ่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปนั่งด้านใน ตรงด้านข้างครับ ช่องแอร์ครับมี piano black แล้วก็ด้านบน ก็จะมีทั้ง piano black แล้วก็ลาย Kevlar พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนัง พร้อมกับ mark เซนเซอร์สีแดงนะครับ แล้วก็ สัญลักษณ์ GR Sport พวงมาลัยหุ้มหนังแต่เข็บด้ายสีเทานะครับ แล้วก็ปุ่ม multifunction โลโก้ครับโครเมียมรมดำแล้วก็ paddle shift เกียร์ที่พวงมาลัย แล้วจอเรือนไมล์ครับ Optitron เป็นไมล์เรืองแสง เครื่องเสียงครับหน้าจอขนาด 10.1 นิ้วนะครับหน้าจอขนาดใหญ่ ครับรองรับ Apple CarPlay ไร้สายแล้วก็ Android Auto ไร้สาย ส่วนแอร์นะครับ Dual Zone ครับแยกซ้ายขวา แล้วก็ระบบเกียร์ Four Wheel Drive นะครับ มี Wireless Charger ให้แล้วก็ที่วางแก้วอีก2ตำแหน่งครับเกียร์เป็น อัตโนมัติพร้อมกับ Sequential แล้วก็โหมดการขับขี่ Eco Normal นะครับแล้วก็ Power Mode เบรกมือ Manual ครับ แล้วก็กล่องเก็บของคอนโซลกลางนะครับ บุหนังสังเคราะห์ จะเก็บได้สีเทาครับเป็นแบบ soft ข้างในก็จะมี ปลั๊กชาร์จไฟ 220 โวลต์นะครับ ไม่เกิน 100 วัตต์โอเคเนาะประมาณนี้ครับ กระจกมองหลังครับ กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ แล้วก็ที่เก็บแว่นตาครับ แล้วก็ไฟเป็นหลอดไส้อยู่ ที่บังแดดหน้านะครับ พร้อมกับกระจกฝั่งผู้โดยสารครับด้านคนขับก็ยังไม่มีให้นะครับ ส่วนบุหลังคาครับเป็นสีดำนะ บุหลังคาสีดำ ไฟในเก๋งผู้โดยสารครับก็เป็นฮาโลเจนครับ เป็นหลอดไส้ อ่ะเดี๋ยวพาไปทางด้านท้าย อ่ะด้านท้ายนะครับก็เป็นแบบ soft บุหนังแบบ soft ตะเข็บด้ายสีเทา แผงควบคุมสวิตช์เป็น black แถบด้านบน Kevlar มือเปิดครับโครเมียมลำโพงครับ1ตำแหน่ง แล้วก็ที่วางแก้ว เบาะ ปรับเขาเรียกว่า แยก ปรับพับแยกได้ นะฮะ60 40โอเค เป็นหนังสังเคราะห์ แล้วก็เป็นหนังกลับนะครับนะหนังกลับแล้วก็หนังสังเคราะห์ตรงด้านข้าง โอเค เดี๋ยวพาขึ้นไปนั่งด้าน บน belt นะครับ สีแดงนะครับ belt สีแดง ทุกจุดเลยนะครับ ด้านหลังมีช่องแอร์ครับ แล้วก็ ช่อง fast charge นะครับ เป็นแบบ Type C 2ตำแหน่ง ไม่ต้องกลัวแบตหมด โอเค ดีไซน์นะ ดีไซน์ลงตัว ผมว่า ในรุ่นนี้ ก็โห สุดเลย ในกลุ่ม รถกระบะ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกัน มา โอเคครับสำหรับในรุ่น GR Sport บอกเลยว่าคนที่ซื้อไปแล้วนะครับ รับรองว่าขี่แบบสะใจจุใจแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ชอบความแรงต้องมา GR Sport เท่านั้น อ่ะอย่าลืมให้กำลังใจกับทางช่องวัสดุของเราด้วยละกันนะครับ เพียงแค่ท่านกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย